ดีครับ คลิปนี้ก็เป็นขั้นตอนที่สองนะครับ อี พี สองนะครับ เคลียร์แล็คเกอร์นะครับ ตัวนี้ก็สีสีแห้งแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็มาเคลียร์นะครับ ปรับกา ตาม step นะครับ ตัดไปครับ สีนี้เงามากเลยนะ ถ้าเคลียร์ดีๆ สีมันจะสีนี้มันจะเงามาก ผมถ่ายตั้งแต่วันนั้นแหละครับที่ถ่ายแต่ว่ามันยังไม่ได้ตัดคลิป ไม่ได้เอาลงนะครับ ตัดวันนี้ก็เลยมาลงวันนี้นะครับ ต้องรอให้แห้งสนิทนะครับ สีน้ำเวลาแห้งมันจะมันจะด้านนะครับ นี่ก็เคลียร์เสร็จแล้วนะครับ รอบที่สองนะรอบรอบที่สองผมไม่ได้ถ่ายนะครับ ผมถ่ายแค่รอบแรก ลงรอบสองผมก็มาถ่ายตอนที่เคลียร์เสร็จนะครับ นี่ครับส่องไฟดูนะเห็นไหมครับ สวยมากครับ สีเม็ดเม็ดไอเม็ดสีโคตรสวยเลยนะครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นการไล่นะครับพ่นไม่เต็มนะครับ